เคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่อยากจะพูดหรือเขียนประโยคภาษาอังกฤษเท่ๆ แต่ อืม ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี วันนี้เราจะมาเจาะหัวใจของมันกันเลยครับ นั่นก็คือคำกริยาหรือ verbs นี่แหละครับ รับรองว่าแป๊บเดียวรู้เรื่องแน่นอน เคยสงสัยไหมครับว่า อะไรกันนะที่เป็นเหมือนพลังงานทำให้ประโยคธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันมีชีวิตชีวาแล้วก็สื่อความหมายออกมาได้ คำตอบก็คือ เจ้า verb หรือคำกริยานี่แหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันก็เหมือนกับเครื่องยนต์ของรถยนต์เลย ที่คอยขับเคลื่อนทุกอย่างให้เดินไปข้างหน้า ถ้างั้นเรามาเปิดฝากระโปรงดูกันหน่อยดีกว่าครับ ในส่วนแรกนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันก่อนเลยว่าไอ้เจ้าหัวใจของประโยค หรือเครื่องยนต์ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาแบบง่ายที่สุดเลยนะครับคำกริยามีหน้าที่หลักๆ อยู่แค่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยคือบอกการกระทำที่เราเห็นเห็นกันอยู่ อย่างเช่น run วิ่ง eat กิน sleep นอน พวกนี้ ส่วนอย่างที่ สอง คือบอกสภาพ ว่ามันเป็นยังไงรู้สึกยังไง อย่างพวก be feel seem สรุปยังไงก็คือ สิ่งที่ทำกับสิ่งที่เป็น แค่นั้นเลยครับ เอาล่ะ ทีนี้ที่มันน่าสนใจก็คือ เครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ มันมีหลายประเภทเลย ไว้ใช้งานต่างกันไป เรามาดูกันดีกว่าครับว่า มันมีครอบครัวหลักๆ อะไรกันบ้าง และนี่ก็คือ สี่ ครอบครัวใหญ่ ๆ ที่เราจะไปทำความรู้จักกันในวันนี้ครับ มี action verbs be verbs helping verbs แล้วก็ stative verbs ค่ะผม มาเริ่มกันที่บ้านหลังแรกเลยนะครับ action verbs หรือกริยาแสดงการกระทำ อันนี้ง่ายมาก ตรงตามชื่อเลยครับ คือคำที่บอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ เป็น action ที่เห็นภาพชัดๆ อย่างประโยคที่ว่า she runs every morning คำว่า runs นี่แหละครับ คือสิ่งที่ she ทำ เป็นการกระทำที่เห็นภาพเลย มาต่อกันที่ครอบครัวที่ สอง ครับ be verbs กลุ่มนี้จะไม่ได้บอกการกระทำแต่จะบอกสถานะ บอกว่าประธานเนี่ยเป็นอะไร อยู่ที่ไหน คืออะไร อย่างในประโยค he is a student คำว่า is ก็ทำหน้าที่เหมือนสะพานเชื่อม เชื่อม he ให้เข้ากับ a student ครับ กลุ่มที่ สาม helping verbs หรือกริยาช่วย อันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันครับ นึกภาพว่าเป็นผู้ช่วยที่เข้ามาเสริมพลังให้กริยาตัวหลัก อย่างประโยค I can swim ถ้าพูดแค่ I swim ก็แปลว่าฉันว่ายน้ำ แต่พอเราเติม can เข้าไปปุ๊บ มันไปช่วยเสริมว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้ เห็นไหมครับ ว่ามันมาช่วยบอกความหมายเพิ่มจริง ๆ และครอบครัวสุดท้ายครับ Stative verbs กลุ่มนี้จะพูดถึงสิ่งที่อยู่ข้างใน เป็นเรื่องของสภาพ ความคิด ความรู้สึก ไม่ใช่การกระทำที่เราจะมองเห็นได้จากข้างนอก อย่างประโยค I love English คำว่า love เนี่ยมันคือความรู้สึกข้างในใจ ไม่ใช่ action ที่เรากำลังทำอยู่ถูกไหมครับ โอเค ตอนนี้เรารู้จักเครื่องยนต์แต่ละแบบแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปลี่ยนเกียร์ของเครื่องยนต์พวกนี้ได้ยังไง เพื่อให้มันทำงานได้ถูกที่ถูกเวลา นี่แหละครับ คือเรื่องของการเปลี่ยนรูปคำกริยา หลักการมันง่ายนิดเดียวเลยครับ ที่คำกริยามันต้องเปลี่ยนรูปเนี่ย ก็เพื่อจะบอกเราว่า เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นตอนไหน เป็นเรื่องเมื่อวาน วันนี้หรือวันพรุ่งนี้ แค่นั้นเลย เรามาดูตัวอย่างที่เห็นภาพชัดที่สุดกันคำว่า go นะครับ โอ้โห มีหลายร่างมาก วี หนึ่ง ก็คือ go ร่างปกติเลย พอเป็นอดีตปุ๊บ เปลี่ยนร่างเป็น went ส่วน วี สาม gone เนี่ยจะมากับเพื่อน คือต้องใช้กับโครงสร้างพิเศษพิเศษหน่อย ถ้ากำลังไปอยู่ก็จะเป็น going แล้วถ้าประธานเป็นคนคนเดียวในปัจจุบันก็จะใช้ goes เห็นไหมครับว่า แต่ละร่างเนี่ยมีหน้าที่ของตัวเองในเวลาที่ต่างกันไป ถึงมันจะดูเยอะ แต่จริง ๆ แล้วหัวใจของมันมีแค่นี้เลยครับ รูปเปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนจำคอนเซปต์นี้ไว้ แค่นี้ก็สบายแล้วครับ เอาละครับ ได้เวลาประกอบร่าง เรามาดูกันดีกว่าว่า พอเอาทุกอย่างมารวมกันแล้ว เจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้มันทำงานยังไงในประโยคจริง ๆ มาไล่ดูกันทีละประโยคนะครับ I eat rice อันนี้ใช้ วี หนึ่ง รูปปกติเลย บอกเล่าเรื่องทั่วไปในปัจจุบัน ต่อมา she goes to school สังเกตไหมคะว่าต้องเติม es เพราะประธานคือ she ส่วน they are running มี are มี ing ชัดเลยว่ากำลังวิ่งกันอยู่ตอนนี้ และสุดท้าย he has eaten มี has มาคู่กับ วี สาม อันนี้เป็นโครงสร้างที่บอกว่าเพิ่งกินเสร็จไป เห็นไหมครับว่าพอรูปของ verb เปลี่ยน ความหมายของเวลามันก็เปลี่ยนตามไปด้วย ทีนี้มาถึงช่วงท้าทายกันบ้าง หลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องเครื่องยนต์กันมาแล้ว ถึงเวลาที่ต้องลองขับจริงกันหน่อยครับ คำถามมีอยู่ว่า she เว้นวรรค happy today ในช่องว่างนี้เราควรจะเติมคำไหนดีครับ ระหว่าง is are am หรือว่า be และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ A is นั่นเองครับ ง่ายๆเลยครับ เพราะว่าประธานคือ she ซึ่งมีคนเดียวก็เลยต้องใช้คู่กับ is ในปัจจุบันเสมอ เป็นกฎที่มาคู่กันเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ ของคำกริยาครับ พอเราเข้าใจการทำงานของเครื่องยนต์ตัวนี้แล้ว การจัดสร้างประโยคภาษาอังกฤษให้เป๊ะขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ทีนี้เวลาที่เราไปอ่านหรือไปฟังอะไร ลองสังเกตดูนะครับว่าคำกริยา มันเปลี่ยนร่างไปมายังไง แล้วมันทำให้เรื่องราวเปลี่ยนไปได้ขนาดไหน